ที่คึกคักไม่แพ้กันนะคะก็คือกังหันลมเขายายเที่ยงนะคะนักท่องเที่ยวก็แห่ไปชมกังหันลมยักษ์แลนด์มาร์คเขายายเที่ยงรับลมหนาวกันค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะแห่เดินทางไปเที่ยวบริเวณเขายายเที่ยงตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วกันอย่างคึกคักเลยนะคะหลายคนก็ใช้โอกาสนี้ไปเซลฟี่กังหันลมยักษ์ 12 ต้นบนยอดเขาค่ะที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวชมอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ปั่นจักรยานกินลมชมวิวชมสายหมอกแสงแดดอ่อนๆยามเช้าด้วยนะคะ ซึ่งบ้านเขายายเที่ยงใต้ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำตอนบนของยอดเขายายเที่ยงแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นมาชมและสัมผัสอากาศบริสุทธิ์บนยอดเขาในช่วงเช้ามืดพร้อมกับชมภูมิทัศน์อ่างเก็บน้ำตอนบนค่ะ โดยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือช่วงวันหยุดยาวเทศกาลต่างๆเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีสภาพอากาศเย็นลงค่ะทำให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวแห่มาชมความสวยงามและรับอากาศบริสุทธิ์บนเขายายเที่ยงกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ